สวัสดีคุณผู้ชมนะครับมาเจอกันในช่องของก้องโกศัยนะครับ วันนี้ มา ขุดถั่ว นะฮะขุดถั่ว สองแปลงนี้นะครับคุณผู้ชมนี่ แปลงนี้ก็ขุดเกือบเสร็จแล้วนะฮะ ขุดกับพ่อสองคนนะฮะ พี่สาวเป็นคน เรียกว่าเด็ดเมล็ดออกจากฝักนั่นเองนะครับเด็ดเมล็ดออกจากต้น นะ ก็ขุดได้สองวันแล้วนะครับก็ได้ประมาณ แปลงเล็ก กับอีกเกือบครึ่งค่อนแปลงนะครับพอดีวันนี้ ไปส่งแม่หาหมอนะครับแม่ไม่ค่อยสบายนะเวียนหัว ก็ไปหาหมอมาเรียบร้อยนะครับฉีดยามาเรียบร้อยนะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ตรงนี้ก็น่าจะเสร็จนะครับตรงนี้ก็น่าจะเสร็จแล้วก็ แปลงนี้ก็น่าจะ น่าจะได้ครึ่งแปลงได้อยู่นะครับตรงนี้ นะ อีกประมาณ วันสองวันก็น่าจะเสร็จนะครับสำหรับ การขุดถั่วลิสงนะ วันนี้ก็ เสร็จไป เกือบจะ แปลงแล้วนะเหลืออีกนิดเดียวนี่ เหลือตรงนี้อีกนิดเดียวนะครับ นี่ ตรงนี้เดี๋ยวเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็น่าจะเสร็จนะครับครึ่งวันก็น่าจะเสร็จนะตรงนี้ ก็น่าจะมา ขุดแปลงนี้แล้วล่ะนะครับ สำหรับถั่วลิสง แปลงนี้ เมล็ดก็ไม่ค่อยเยอะนะฮะคุณผู้ชมนะ เมล็ดก็ไม่ค่อยเยอะแต่ก็ไม่เป็นไรนะฮะแต่ก็ได้อยู่นะ กับบรรยากาศช่วงยามเย็นนะครับแหมเย็นเย็นนี่ลมแรงนะฮะ เมื่อตอนกลางวันนี่โอ้โหร้อนมากๆกันเลยทีเดียวนะครับ ช่วงนี้ก็ช่วงหน้าร้อนนะคุณผู้ชมยังไงก็ต้อง ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับหน้าร้อน ในเรื่องของอาหารการกินนะฮะ หรือว่าจะเป็นในเรื่องของ แดดร้อนนะครับยังไงก็ต้อง ระมัดระวังในเรื่องของสุขภาพร่างกายของคนเรากันด้วยโดยเฉพาะ ผู้สูงอายุนะครับผู้สูงอายุก็ต้อง ระมัดระวังให้เป็นพิเศษด้วยกันละกันนะครับห่วงใย ทุกๆท่านเลยนะครับห่วงใยทุกๆท่านเลยนะฮะจาก หนุ่มก้องโกศัยนะครับ นี่ก็ให้ ชมบรรยากาศในช่วงยามเย็นนะครับ ที่ไร่นาของผมนั่นเองนะฮะที่ไร่นาของผมนั่นเอง นะ แล้วก็ กะหล่ำปลีนี่จะได้กินหรือเปล่าก็ไม่รู้นะคุณผู้ชมนะ ถั่วฝักยาวนี่ก็ ออกฝักไป ก็จะจะหมดรุ่นแล้วนะนี่ จะหมดรุ่นแล้วนะจะหมดรุ่นแล้ว จะหมดรุ่นแล้วก็ออกฝักให้เราทาน เยอะอยู่นะฮะ นี่ก็จะหมดรุ่นกันแล้ว เดี๋ยวหมดรุ่นเดี๋ยวเราก็ปลูกใหม่ได้นะครับ นี่คุณผู้ชมก็ ปลูก ถอนหญ้าเรียบร้อยนะครับสำหรับแปลงนี้กะหล่ำปลีของเรา กะหล่ำปลีของเราก็ ถอนหญ้าไปเป็นที่เรียบร้อย นะครับ นี่ จะได้กิน จะได้กินกะหล่ำปลีหรือเปล่าก็ไม่รู้น่าจะห่อหรือเปล่าก็ไม่รู้ นะ <laughs> ก็ต้องดูกันต่อไปนะฮะ นี่ ผมใช้ จุลินทรีย์ไข่แล้วก็นม เร่งอยู่นะฮะนี่ เดี๋ยวอีกสามวันก็จะมาเร่งอีกทีหนึ่งนะครับ ก็ดูว่า ปลูกหน้าร้อนจะได้กินหรือจะได้กินหรือเปล่านะสำหรับ กะหล่ำปลีของเรานะ แต่ผักสลัดได้กินนะฮะ ผักสลัดหรือว่าผักกาดหอมมี ได้กินหลายรุ่นแล้วนี่นี่ก็จะ เอาไว้ทำพันธุ์ด้วยนะครับ เดี๋ยวก็อาจจะเก็บอีกสักรอบสองรอบก็จะเอาไว้ทำพันธุ์ละนะ ให้มัน ออกเมล็ดมาเราก็จะได้เก็บพันธุ์ ไว้ในรุ่นต่อไปนั่นเองนะครับ สำหรับแปลงนี้ถั่วแปลงนี้ก็ น่าจะมีหัวแล้วแต่ยังไม่แก่ดีเท่าไหร่นะ สำหรับแปลงนี้ อีกแปลงหนึ่งก็ของของลุงนะฮะ ของลุง แกปลูกเอาไว้ เรียกว่า ทำพันธุ์นะครับ ทำพันธุ์ไว้ปีหน้านั่นเองนะฮะ แต่แปลงนี้ก็ของเราก็ ปลูกเอาไว้ทำพันธุ์เหมือนกัน นะ ไม่ถึงแปลงนะฮะไม่ถึงไม่ถึงไม่ถึงแปลง เพราะว่าอีกครึ่งครึ่งแปลงก็จะปลูกถั่วเหลืองก็ เกี่ยวไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับ อ่ะ นี่ก็มา อัปเดตสถานการณ์ <laughs> สำหรับวันนี้ ขุดถั่วลิสงนั่นเองนะขุดถั่วลิสงนั่นเองนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็มาขุด ก็ ลูกนี้ก็น่าจะใกล้เสร็จแล้ว นะครับ สำหรับการขุดถั่วลิสงนะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะเป็นกำลังใจให้กับ หนุ่มก้องโกศัยก็จะได้ผลิตคลิปดีๆที่นำมา ฝากคุณผู้ชมกันนั่นเองนะครับ อี พี นี้ คงจะต้องลาคุณผู้ชมกันไปแล้วนะฮะ มีความสุข ทุกทุกท่าน สวัสดีครับ